สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับ ทุกวันจันทร์ครับ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ กับผมออกกิรติเทพฐานครับ วันนี้เราเปิดรายการกันด้วยบรรยากาศของวิลล่าโมริดาที่อยู่ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห เมื่อคืนผมหลับแบบ เต็มพิกัดเลยครับ และเช้านี้ฮะเขาต้อนรับผมด้วยดีฮะ เป็นสปาเกตตี้ญี่ปุ่นแบบนี้เลย โอ้โห มาเป็นเซตเมนูเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ มากันเต็มๆเลย เท่มาก เรานั่งกินอยู่ในสวนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเดื่อกับวิวที่เป็น ติดน้ำแบบนี้ และด้านบนนั่นนะฮะก็จะเป็นจุดที่แบบว่าลูกค้าท่านอื่นที่พักห้องอื่นเขาก็จะกินก็จะมีลายเป็นแบบข้าวต้มเต็มไปหมดเลยฮะ เดี๋ยววันนี้ครับ จากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเที่ยวต่อครับว่า ถ้าสมมุติเรามาที่อำเภอสวนผึ้ง ที่ไหนที่เราต้องไปบ้างและห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลย วันนี้ต้องติดตามครับ เด็ดทุกที่เชื่อผม
ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my one life.
คือโดยส่วนตัวเจ้าของก็เป็นคนที่ชอบประเทศญี่ปุ่นมาก คุณเสนาลิงเขาจะชอบไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเวลาเขากลับมานี่เขาก็จะอินมากแล้วก็จะอาหารเขาจะออกเป็นสไตล์เงี้ยฮะ ชอบเป็นแบบมีกับเยอะๆ เป็นเหมือนเซตเมนูเนี่ยแล้วเขาก็จะกินกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาที่นี่ ก็จะได้รับรู้ในสิ่งที่เขาชอบแบบนั้นทุกคนเลย ที่นี่คือสิริโอ้โทษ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 ที่นี่ฮะคุณผู้ชมครับเขาจะจำลองให้เป็นเหมือนแบบเป็นงานวัดฝรั่งอ่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ครับแล้วก็มีนี่ฮะน้องแตงโมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่น่ารักนะฮะหน้าตาน่ารักเอ้ย ไอ ขออนุญาตครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ กติกาเป็นยังไงครับแตงโม
เกมนี้นะคะจะให้2ลูกนะคะ ถ้าลูกแรกหล่นหมดนะคะ ก็จะได้ปลอกขนทิชชู่นะคะ หรือลูกแรกหล่นไม่หมดลูก2ย้ำแล้วหล่นหมดก็จะได้แมกเนตตัวเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวดูครับ โฮบาเลสเบโตปาเปโต โอ้โหไปไหนไปไหนไปไหน ดู มืออาชีพ เป็นไงดูไม่ทันดูไม่ทันดูไม่ทัน คือด้วยบรรยากาศของที่เนี่ยฮะใน Scenery Vintage Farm ก็คือจะเป็นงานวัดแบบฝรั่งเนี้ยคนก็จะมาเล่นกันสนุกสนานแล้วก็เพื่อเอาของที่ระลึกของที่เนี่ยซึ่งจะมีเฉพาะที่นี่เลยนะฮะเป็นของของเขาเอง เจ๋งมากหนุกมากเลยอะ <laughs> แล้วเวลาคนทั่วไปมาเล่นนะฮะก็จ่ายตังค์แล้วก็สนุกสนานแบบนี้นอกจากเวลาเรามาดูที่เนี่ยเราจะเข้ามาดูแกะแล้วเรายังมีงานวัดฝรั่งอีกเจ๋งเลยครับ ครอบครัวเวลามาเนี่ย โอ้เวียนหัวนะเนี่ยวน3 รอบเนี่ย ครอบครัวเวลามาเขาก็จะมีความสุขกันแบบนี้ฮะเนี่ยสวนผึ้งครับผม ดู โอ้โห โอ้โห เป็นไงเป็นไง คนละตัว <laughs> ขอบคุณมากครับผมพี่ขอโทษครับผม ครับผม อย่าเศร้านะ คือบรรยากาศทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เปิดหรือว่าชุดของเจ้าหน้าที่นะครับก็จะออกเป็นแนววินเทจหมด เท่นะ ใครจะรู้ว่าอันเนี้ยสวนผึ้งมีหน้าคนถึงนิยมมาที่นี่มากสวยงี้นี่เอง ไอศครีมนมแกะครับที่นี่มันจะเป็นเหมือน soft cream นะฮะเวลาอยู่ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับก็คือ เขาเอานมแกะเนี่ยนำเข้ามาเลยนะฮะแล้วเอามาทำเป็นไอศครีมครับแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆคุณสมบัติเขาเลยนะเรื่องโรคกระดูกพรุนอร่อยด้วยอากาศอย่างนี้โอ้โหสวัสดีครับ มีรสอะไรบ้างครับ
มีช็อกโกแลตวานิลา two-tone ค่ะ
ช็อกโกแลตวานิลา two-tone
ใช่ค่ะ
พี่เอา two-tone ครับ เห็นไหมพนักงานหน้าตาน่ารักนะจิ้มลิ้มหมดเลยแต่งตัวแบบโอ้โห การให้อาหารแกะเลยนะครับต้องยื่นไปข้างๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแกะมันจะวิ่งชนเราและแกะเนี่ยสมมติตัวหนึ่งกินได้ใบหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะไม่กินน้ำลายต่อจากกันรู้แล้วลุงรู้แล้วเดี๋ยวลุงให้ลูก ลุงรู้แล้ว อันนี้เราจะมาให้นมแกะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 โชกโชกโอ้โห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 พอแล้ว นี่ อันนี้เป็นม้าที่เราไม่สามารถออมเงินได้เลยนะครับเป็นม้าแคะจะหายหมดเลย ไม่หาใช่ไหมครับผม ป้อนเขาดีกว่า อันนี้จะเป็น Exclusive ในส่วนของที่พัก นะอันนี้ผมจะพามาดูเพราะจริงๆที่นี่เขาไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปได้เข้ามาพักในปีนี้นะฮะแต่ปีหน้าเนี่ยเขาก็จะเปิดบริการแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่าว่าความสวยงามแล้วโอ้โหความคลาสสิกเขาเด็ดดวงจริงๆ Exclusive ครับ มีผู้หญิงรออยู่ข้างในด้วย <laughs> เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นแบบในสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับเป็นปูนปั้นทั้งหลังเลยนะ สวยมาก สวยเลยครับจากมุมของเตียงนอนออกไปก็จะเห็นเป็นแบบสนามหญ้าเต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ตามมา บรรยากาศของเขานี่คือไฮไลท์ครับเป็นอุโมงค์เข้ามายังห้องที่เป็นจากุซซี่ก็จะประกอบไปด้วยเทียนแบบนี้ครับนี่คือ Scenery Vintage Farm แล้วพอมามุมนี้ก็จะเป็นอ่างจากุซซี่ที่แบบ เราแช่ แล้วเราก็เห็นวิวทั้งหมด สุดยอดปะล่ะ นี่อันนี้กำลังจะเป็นชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นเป็นการฝึกสุนัขต้อนแกะนะฮะ เป็นการออกคำสั่ง อันนี้เราแอบพามาให้ดูก่อน เนี่ย มากลับหัวนี่เองอ่ะแล้วก็งง <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเข้าสวนผึ้งร้านเนี้ยผมมาทันทีเลยคือครัวม่อนไข่ไม่ได้มีข้อแม้อะไรเลยฮะคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะมาคือเมื่อก่อนผมเที่ยวอยู่ย่านนี้แล้วก็ทำงานอยู่ย่านนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าผมกินอาหารร้านนี้แล้วผมชอบ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขา recommend ทั้งหมดในเมนูเจ้าของไม่รู้เรื่องนะครับคุณผู้ชมครับผมลองหมดเลย เที่ยวที่แล้วผมเนี่ยติดใจยำผักกูดทรงเครื่องอันนี้ไปเรียบร้อยแล้วไม่มีข้อแม้เลยครับเที่ยวนี้เขาก็บอกว่าพี่อ๋อนี่ ผัดเผ็ดเนื้อใส่ใบยี่หร่านี่ top ตัวใหม่แล้วก็นี่ครับต้มยำปลาคังน้ำใสดูสิ เมนูทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะฮะเป็นเมนูที่ ส่วนตัวผมมาชอบ นะฮะไม่ว่าจะเป็น ยำเนี่ยยำผักกูดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นลาบไข่ต้มไม่ว่าจะเป็นผัดข้าวผัดขมิ้นยำเนื้อปลาทอดแล้วก็ ต้มยำปลาคังน้ำใส วันนี้ร้านครัวม่อนไข่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าสมมุติจะมาร้านเขาเนี่ยช่วงเที่ยง ถึงบ่ายโมงเนี่ยโทรนะครับโทรมาจองกันก่อนเพราะไม่งั้นไม่มีทางเข้ามาได้เลยวันธรรมดาก็ใช่ว่าจะไม่มีคนนะครับวันธรรมดาก็ต้องโทรจองครับคุณผู้ชมแต่ถ้าจะมากินผมแนะนำงี้นะเรามาสักประมาณสัก11 โมง 11 โมงนิดๆนะฮะมาทานเป็นมื้อเที่ยงเราจะจบเที่ยงพอดีแล้วค่อยออกไปเที่ยวกันต่อ มาผมว่าเรากินอาหารดีกว่าครัวม่อนไข่เขา หายห่วงครับ ไม่แปลกใจ ทำไมวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆร้านนี้ยังคงมีคนเยอะอยู่ แล้วครัวม่อนไข่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะฮะแต่ พอเวลาเรามาเราจะเห็นได้ง่ายขึ้นร้านใหญ่ขึ้นครับหาง่ายขึ้นมีที่จอดรถสะดวกมากยิ่งขึ้นเป็นอาคาร2ชั้นแล้วมีจัดเลี้ยงอยู่ด้านบนด้วย ไม่แปลกใจเลยเพราะรสชาติอาหารเขายังคงเดิมคืออร่อยคงที่มาก วันนี้เขามีทั้งที่สวนผึ้งแห่งนี้แล้วก็ยังมีครัวม่อนไข่พัทยาอีก สบายละที่เที่ยวมีหมดงี้เราฝากท้องได้แล้วครับ